สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาเช้าๆนิดนึงนะคะ มาเช้าๆแบบ บอสก็มาแบบหน้าสดๆนิดนึงนะคะ ก็มาให้เห็นว่าหน้าเราใสเนาะหน้าเราดีนะคะ จริงๆก็ยังไม่ทันได้ล้างหน้าดี <laughs> พอดีลงมาทานกาแฟแล้วก็ทำกิจกรรมตอนเช้าในทุกๆวันนะคะ โอเค สวัสดีนะคะทุกคน วันนี้บอสก็ มา คุย <laughs> ตอนเช้าๆจริงๆเช้าๆนี้ก็เป็นอะไรที่แบบ เขาเรียกอะไรนะเหมือนอารมณ์ตื่นตูมนะลูกผมขึ้นเยอะมากคือจะบอกว่าตั้งแต่กินกาแฟนะคะ กินกาแฟเนี่ยเอ้ยมันไม่รู้มันเกี่ยวหรือเปล่านะ แต่แบบสุขภาพมันดีอะ่ะเอออันนี้คิดไปเองหรือเปล่าผมดกดำมาก คือบอสเป็นคนที่ผมบาง ผมบางแล้วก็ ร่างกายมันก็ไม่ได้ค่อยแข็งแรงมากนะคะ แต่ตอนนี้คือแบบ เออสุขภาพดี แล้วก็ตอนเช้าตื่นได้ดีมากๆนะคะ ต้องยอมรับว่าทานกาแฟเนี่ยดีดีสุดๆเลยก็คือตัวนี้นะที่บอสทานอยู่นะคะ แล้วก็ทีมงานทุกคนนะคะ ที่เขาเอาไปทาน บางคนก็ทานวันเดือนละ2กล่องนะแต่สำหรับบอสตอนนี้คือเราเป็นคนเป็นผู้หญิงที่ตัวใหญ่นะคะ ก็จะทานอยู่วันละ2ซองนะคะ แล้วก็ เดือนหนึ่ง4กล่องนะคะ เดือนหนึ่ง4กล่องก็ตกประมาณพัน 2,000ถ้าเกิดเป็นราคาขายนะ ถ้าราคาตัวแทนก็ไม่ถึงหรอกค่ะ ก็ กล่องละ550เนาะก็ตก2,100อะ2,100แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นราคาตัวแทนตกอยู่ประมาณเท่าไหร่300กว่าใช่ไหม300กว่า เดี๋ยวลองคูณให้ดูนะ380คูณ4นะ อยู่ที่1,500เองนะคะ คือต้องบอกตรงนะว่ามันกินแล้วดีมากนะ อันนี้คือความรู้สึกส่วนตัวแล้วก็ฟังจากทีมงานนะบางคนเขาบอกว่าอะไรนะผู้ชาย สามีมีกลิ่นปากนะสามีมีกลิ่นปากแล้วก็พอทานไปปุ๊บเออเฮ้ยตอนเช้ามาสามีกลิ่นปากหอมขึ้นอันนี้ก็น่านะคะ บางทีใช้แค่เพียงยาสีฟันหรือว่ายาบ้วนปากอย่างเดียว อย่าลืมว่ากลางคืนมัน กลิ่นปากที่ออกมาอาจจะไม่ได้ออกจากปากก็ได้มันออกมาจากตรงนี้ <laughs> นะเคยป่ะเวลาเลอออกมาแล้วแบบ ทำไมเหม็นเปรี้ยวจัง <laughs> ก็จะประมาณนั้นนะคะ วันนี้บอสก็เลยมาทานกาแฟแล้วก็ อะขนมยูโรคัตตะนิดนึง ตอนเช้าๆนะคะ ก็ บรรยากาศดี อร่อยมาก <laughs> จริงๆ วันนี้บอสอยากจะบอกอย่างนี้นะว่า คือมีหลากหลายเรื่องราวนะที่อยากจะเล่าให้ฟัง โดยเฉพาะการทำงาน การเลี้ยงครอบครัว การสร้างครอบครัวในพื้นฐานที่ผิด อยากพูดเรื่องนี้เพราะอะไรรู้ไหม เป็นคนที่ชอบทบทวนกับตัวเองค่ะ พอทบทวนปุ๊บ มันก็จะมีเรื่องราวต่างๆ ที่เราคิดไปถึงอดีต แล้วเราก็นั่งมองปัจจุบัน เราเห็นการก๊อปปี้จากครอบครัว เราเห็นจากการที่คนอื่นเนี่ยพยายามทำในสิ่งที่เราทำ แล้วเราก็คิดว่า เออทำไมตอนนั้นเราไม่เปลี่ยนตัวเองให้เป็นอีกด้านหนึ่ง เพื่อที่จะได้โปรแกรมเขาให้เป็นคนดีนะคะ หลายคนเนี่ยคิดว่าสมมตินะ เหมือนบุพการีอ่ะเหมือนเลี้ยงลูกมาอย่างเงี้ย ทุกคนจะต้องคิดว่าอ๋อลูกเหมือนกับครอบครัว เหมือนกับคนที่ปลูกฝัง จริง ๆ ก็ไม่เสมอไป เพราะอะไรรู้ป่ะ ถ้าลูกอยู่ในโอวาทของคุณ อยู่ในการเลี้ยงดูของคุณโอเค อันนั้นเหมือนคุณ แต่ถ้าลูกไม่ได้อยู่กับคุณ นั่นหมายถึงว่าเขากำลังซึมซับสังคมด้วยนะ คุณจะเห็นว่าลูกติดเกมอ่ะพ่อแม่ขยันมากเลยแต่ทำไมลูกติดเกมว่ามันมีสังคมสิ่งแวดล้อม การซึมซับการดึงดูด แล้วก็ไอการติดเกมก็เช่นกัน ก็บางทีอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับคนอื่นแต่อาจจะเป็นตัวเราเองที่ปลูกฝัง แต่ทั้งๆที่เราก็ว่ามันเราไม่ได้ปลูกฝังนะบอสไปฟังอยู่เรื่องหนึ่งที่เขาบอกว่าลูกเขาอะพอเขาเกิดมาปุ๊บเขาก็ทำการให้ลูกเสพติดหน้าจอการ์ตูนอะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้เด็กอะไปติดตามการ์ตูน แล้วพอ2 เดือน3 เดือนเด็กเริ่มติดในสุดจุดตรงนั้นอะแบบถอนตัวไม่ขึ้น แล้วเขาเหมือนเขาถูกปลูกฝังตั้งแต่ทารกอะเออแทนที่จะให้เขาอ่านหนังสือหรืออะไรเงี้ย มันก็เลยมีความรู้สึกว่า เออ มันมีการซึมซับจากพ่อแม่ที่บางทีพ่อแม่ก็ไม่ได้อยากให้เขาเป็นแบบนั้น แต่เราไปสร้างแบบนั้น เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นคือรายละเอียดอ่อนนะที่เราต้องเรียนรู้นะ บางคนถามว่าบอสมาสอนตรงเนี้ยมันเกี่ยวอะไร ร้อน <laughs> บอสเป็นคนไม่ชอบกินของร้อนนะ แมวก็ฟุ้งซ่านดีจังเลยนะทุกวันเลยนะสตางค์หนูฟุ้งซ่านดีจังเลยลูกมันเป็นยังไงนะคะสงสัยเข้าวัยทองแล้วเนี่ยวัยทองน่ากลัวนะทำอะไรไม่ค่อยคิด <laughs> แต่จริงๆถ้าควบคุมอารมณ์หรือว่าบอสมองว่าไม่ได้ควบคุมอารมณ์นะ แต่ถ้าทำให้ตัวเองอยู่ในจุดที่สบาย flow เนี่ย ต่อให้เป็นวัยทองต่อให้เป็นอะไรก็ไม่มีปัญหานะ เพราะว่าบอสเคยเห็นคนที่เป็นวัยทองแล้ว alert อะมีความสุขนะ อร่อย <laughs> สวัสดีค่ะ นั่นแหละ คือสิ่งที่เราอยากเอามาแชร์นะ คือทำไมบอสชอบเอาเรื่องราวอันนู้นอันนี้มาสอนอยู่ตลอดเวลามีแปลกใหม่ เพราะอะไรรู้ป่ะ คืออย่างคนในทีมของเราเนี่ย เราก็จะมีเนาะคนมีลูก มีลูกอ่อน มีลูกกำลังฝึกฝน สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ นะคะ มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากจะพูดหลาย ๆ อย่าง เพราะว่าถ้าพื้นฐานครอบครัวดี ลูกดี สามีดี เมียดีพ่อแม่ดีทุกอย่างดีมันทุกอย่างมันก็จะ flow ถูกปะคือเหมือนบางคนเก่งมากเลย แต่ว่าเกิดสภาวะกดดันจากสังคมบอสเคยโดนสังคมกดดันนะกดดันนี่ไม่ใช่สังคมในเมืองไทยนะเป็นสังคมเมืองนอก เพราะหนึ่งเรามีความเป็นไทย มีความอิสระ มีความเป็น unique แต่ว่าพอไปอยู่สังคมตรงนู้น เราต้องเป็นนัก follow แบบ100%อะโอ้แล้วเราก็แบบโหงานช้างมาก เพราะว่าเป็นคนที่ไม่ได้เป็นไม่ชอบที่จะนั่งฟังคำสั่งคน แต่เชื่อป่ะ ในประเทศญี่ปุ่นเนี่ย ถามว่าเป็นสิ่งที่บวกไหมบวกนะ แต่ก็มีด้านลบเขาเรียกว่ามันเป็นเหรียญสองด้าน ที่ตัวเราเองไม่รู้อะเหรียญด้านหนึ่งเป็นเหรียญที่เรามองจากภาพข้างนอก เหมือนคนไปเที่ยวเนี่ยภาพข้างนอก แล้วก็เห็นภาพฉาบฉวย แต่ถ้าเป็นเหรียญอีกด้านหนึ่งคือการสัมผัสลึกๆเข้าไปในจุดนั้น แล้วเรารู้สึกว่า โอ้ นี่เหรอวะ ธรรมเนียมญี่ปุ่น <laughs> อะไรเงี้ยเหมือนตอนที่บอสไปทำงานนะ คือถ้าเป็นตำแหน่งงานใหญ่ๆ บอสเชื่อว่าเขาก็คง Open Mindset ให้เราได้เสนอไอเดีย ซึ่งบอสเคยไปอยู่จุดนั้นก็โอเค เขาก็มีนะ ถามเราแล้วก็ให้เราเสนอ แต่พอมันเป็นงานอีกด้านหนึ่งที่ตอนนั้นบอสไม่เป็นภาษาก็ไปเริ่มงานเป็นแม่บ้านอะไรเงี้ย หัวหน้าจะถูกจะผิดไม่รู้อะรู้แต่ว่าคุณต้องฟัง แล้วเราแบบอ๋อ แต่เรารู้ว่าหัวหน้าเนี่ยทำไม่ถูกต้อง แต่เราพูดไม่ได้ อันเนี้ยก็เป็นเหรียญอีกด้านหนึ่งซึ่งบางทีบางองค์กรก็ยังมีแบบเนี้ยเยอะ เหมือนกับว่า เราเถียงไม่ได้ เราพูดไม่ได้ ได้แต่รู้สึก แล้วมันก็จะเป็นความเจ็บปวด ที่มันฝังอยู่ เราเลยว่าคนญี่ปุ่นก็เก็บกดเยอะนะ แล้วก็ พอเสร็จปุ๊บ เขาก็ ไม่ใช่แค่เก็บกดอะคืออย่างบ้านเราเนี่ยอะเราไม่ชอบคนเนี้ย เรายังแสดงออกถูกไหมว่า กูไม่คุยกับมึงหรอกโอเค กูไม่ชอบมึง แต่กูก็จะไม่ยุ่งกับมึงก็แบบ คือแสดงออกได้อะแต่ในขณะเดียวกันตรงนู้นแสดงออกไม่ได้ เก็บกดไม่พอต้องเสแสร้งด้วย <laughs> เก็บกดไม่พอต้องเสแสร้งด้วย มันจริง ๆ เสแสร้งคือยังไง เจอหน้าปุ๊บอ้ายโอ้ยโยก็ใส่มัดดีมากเลยค่ะ <laughs> นึกออกไหม มันเป็นอย่างนั้นจริง ๆ มันเลยทำให้แบบ คนมันก็ถ้าในมืออีกมุมหนึ่งก็คือมันดีอะคืออย่างน้อยๆก็ มันจะไม่ตีกันไงแต่ในมุมหนึ่งอะคนคือคนมันกลายเป็นคนเก็บกดแทน อย่างบ้านเรา การเปิดเผยก็เป็นสิ่งที่ดี แต่ก็จะตีกันบ่อยถูกไหมมันเหมือนกับมันเปิดเกินไป แล้วเราไม่ชอบเราก็แสดงออกอย่างชัดเจน เราไม่ได้เก็บอารมณ์ในส่วนต้านตรงนั้นนะมันก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันนะ แต่ในความรู้สึกบอสก็คือ มันว่าเราควรเข้าใจนะคะ เข้าใจตัวเอง เข้าใจสิ่งแวดล้อม เข้าใจคนที่เราไม่ชอบนะ อย่าง ทุกวันเนี้ย เวลาที่เกิดอารมณ์หรืออะไรเงี้ย เราก็จะเริ่มทำตัวเองให้แบบอยู่ในลูปที่เรียกว่าพยายามเข้าใจมากกว่า เพราะว่าถ้าเกิดเราเข้าใจเนี่ย เราก็จะมีการพัฒนาตัวเอง แล้วก็ฝึกฝนตัวเอง อย่าให้อารมณ์ด้านลบครอบงำตัวเอง แต่ว่าให้ plan ดิบนะคะ ในด้านลบไว้เยอะๆ โอ้โห วันนี้ keyword แพงว่ะเช้านี้ <laughs> กำลังจะพูดจุดนี้นะคะ คือ ไม่เอาตัวเองนะคะ คิดลบแต่ให้ plan เรื่องลบ เอ้ย อะไรวะ <laughs> นางเงี้ย อะไรวะ มึงไม่ให้กูคิดลบ แต่ให้ plan เรื่องลบคืออะไร จริง ๆ อ่ะ คนสำเร็จนะ บอสเห็นเลยว่า เวลาที่เขาเขียนหนังสือหรืออะไรเงี้ยเขาจะพูดเสมอว่า เออ มันเหมือนเตรียมรับแผน2แผน3จริง ๆ เขาไม่ได้มีแผน2แผน3แต่เขาแค่ คือเขาจะรองเบาะต่อการเจ็บช้ำเอาไว้เท่านั้นเอง รองเบาะก็คือ เวลาที่คุณตกลงมาจากที่สูงอะมันกระแทกแรงมันก็เจ็บใช่ไหมเออ แต่ถ้าคุณมีเบาะรองรับมันอาจจะจุกๆไง แต่มันไม่ได้เจ็บถึงขนาดแบบว่าคุณอาจจะล้มละลายหรือว่าเจ๊งอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมนี่ก็คืออีกหนึ่งอย่างที่บอสเลยบอกว่าเราต้อง plan ดิบ ถึงแม้ถ้ามันไม่เกิดขึ้นก็ดีไป แต่ถ้ามันไม่ได้เกิดกับตัวเราไปเกิดกับคนอื่น เราก็จะมีคำตอบเนี่ยไปช่วยคนอื่นด้วยนะคะ นี่ก็คือเหตุผลที่ทำให้บอสรู้สึกว่าเออการ plan ดิบมันดีนะ plan ดิบไม่ใช่การวางแผนความล้มเหลว หรือว่าวางแผนไว้ก่อนล่วงหน้าว่า โอเค ฉันล้มเหลวแล้ว ฉันจะไปต่ออย่างอื่นไม่ใช่ แต่มันเป็นการ plan ดิบที่รู้ว่า ถ้ามันจะเกิดขึ้นหรือบางครั้งอะมันกำลังจะเกิดแล้วมันบ่งชี้แล้วว่า เอ้ย มันจะเป็นแบบที่เราคิดแน่นอน เราจะรีบเปลี่ยนโมเดล เปลี่ยนวิธีการแล้วก็ไปเป็นแบบ คือเข้าใจไหมอาจจะไม่เจ็บเลยก็ได้ คือ เราจะไวอะไวต่อสัมผัส มันก็เหมือนกับค่ารู้ค่าเห็นนะผู้อย่างรู้อะ <laughs> นั่นแหละคือการ plan ดิบที่บอสมองแบบนั้นนะ อร่อย แล้วก็ชิ้นที่สองก็กำลังมา <laughs> นะคะ ทีนี้ ตัวของคนหลาย ๆ คนบอสเชื่อนะว่าเราเน้นการทำมาหากินเป็นหลักอยู่แล้วบ้านเราก็เหมือนกันนะคะ ทุกประเทศ เราอยากได้เงินเราก็เน้นทำมาหากินเป็นหลักอยู่แล้ว แต่สิ่งหนึ่งนะคะที่บอสอยากจะให้มันควบไปด้วยก็คือวินัย แล้วก็การเรียนรู้ คุณเชื่อป่ะ การเรียนรู้ที่ดี การที่เราฝึกฝนตัวเองตลอดเวลานะคะ เป็นสิ่งที่ดี บอสไม่เลือกที่จะใช้เวลาแบบเสียเวลาในชีวิตนะ อันนี้คือความชอบแต่ละคนไม่เหมือนกัน บางคนเนี่ยชอบการแต่งหน้าแต่งตัวคุณทำไปเถอะค่ะ แต่คุณต้องตื่นให้เช้ากว่านี้ ถ้าคุณจะเสียเวลาตรงนี้ คุณก็ทำให้ตัวเองอะดูดีมากขึ้น แต่สำหรับบอสบอสก็ตื่นเช้านะ บางทีตี 5 6 โมงก็ตื่นแล้ว แต่ว่า สิ่งที่บอสจะทำก็คือทุกวันนี้นะ ตอนนี้ก็คือออกกำลังกายก่อนนะคะ firm ตัวเองก่อน แล้วก็ ดูแลตัวเองในเรื่องของสุขภาพนะคะ เนี่ยอย่างเช้ามาทานกาแฟหนึ่งแก้ว แล้วก็มีตอนเที่ยงทานกาแฟอีกหนึ่งแก้ว เพื่อระบบขับถ่าย เพราะบอสเป็นคนที่ถ่ายยากนะคะ เคยคิดอยู่เหมือนกัน ถ้าเกิดเป็นริดสีดวงอะไรก็คงทรมานก็เลย ต้องดูแลเรื่องระบบขับถ่ายนะคะ ซึ่ง บอสก็ทานกาแฟยินยินคอฟฟี่เนี่ยมาประมาณ อันนี้ก็ครบปีแล้วนะ ครบปีแล้ว แล้วก็ ผลลัพธ์ที่ได้จากกาแฟนะ ยอมรับว่าผิวอะนะ ผิวเนี่ยบอสก็ขัดสครับไหมหน้าเนี่ยขัดเกือบทุกวัน แต่ว่าผิวเนี่ยขี้เกียจ ไม่ค่อยขัดนะคะ ถ้าขัดนี่คงจะสวยกว่านี้เนียน เนียนกว่านี้นะคะ แต่ว่า อาศัยทานกาแฟ บอสเชื่อในเรื่องของคอลลาเจนนะ เพราะว่าผิวพรรณเรามันต้องอาศัยคอลลาเจนนะคะ เวลามันเริ่มเหมือนกับแบบร่างกายไม่มีคอลลาเจน มันก็เหี่ยว มันก็โทรมมันก็เฉาใช่ป่ะ เหมือนเพื่อนไม่มีออกซิเจน ไม่มีแดดไม่โดนอะไรเงี้ย แต่ มนุษย์เราเนี่ย ถ้าไม่มีคอลลาเจนเห็นไหมหน้ามันก็จะแบบไม่เปล่งปลั่งต่อให้แบบ คุณไปใช้ครีมผิวขาวขาวจริงค่ะขาวไม่มีออร่าขาวเหมือนศพตายอ่ะเหมือนผีจีนอ่ะเออเพราะมันไม่มีคอลลาเจนนะมันมีม้อยมันมีอะไรแต่ไอ้พวกม้อยอะไรอย่างเงี้ยบอสมีความรู้สึกว่าใบหน้าเราอ่ะมันมีการผลิตอยู่แล้วเห็นป่ะมันมี oil อยู่ในหน้าอยู่แล้ว ถ้าคอลลาเจนเต็มเนี่ย oil มันก็ผลิตเองได้นะ เออนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นอะไรที่เราเรียกว่า เราอยากให้ผิวเราร่างกายเรามีคอลลาเจนเยอะๆ คุณเห็นไหมพวกไขข้ออะไรเงี้ย ตรงข้อศอกอะไรเงี้ย เห็นปะมันจะมี อุ้ย เพิ่งเห็นข้อศอกตัวเอง อุ้ยข้อศอกใส <laughs> เมื่อก่อนข้อศอกดำมากที่รัก เฮ้ย ข้อศอกแบบว่า เอาจริงๆอุ้ยดูในกระจกเฮ้ยข้อศอกใสขึ้นเยอะเลยอะ เมื่อก่อนข้อศอกดำที่รักคือแบบบอสเป็นคนชอบเท้าแขนแล้วข้อศอกดำเฮ้ยข้อศอกใส <laughs> <laughs> ดีใจเฉยเลย <laughs> นะคะ เออ พวกข้อศอก พวกหัวเข่าอะไรเงี้ย มันจะเป็นแบบว่า มันจะมีพวกเยื่อคอลลาเจนยึดไง ถ้าพวกคอลลาเจนไม่มีเห็นไหมมันจะปวดเข่าปวดแขน มันจะแบบเดินไปก็ดังกึกกักกึกกักอะไรอย่างเงี้ย คอลลาเจนมันไม่ยืดหยุ่นไง เพราะฉะนั้นบอสก็เลยคิดว่าเราควรมีคอลลาเจนในตัว แล้วตัวคอลลาเจนเนี่ยไม่ได้ทำให้ผิวขาวนะ บางคนเข้าใจผิด บอกคอลลาเจนคือทำให้ผิวขาวไม่ใช่นะคะ คอลลาเจนเป็นตัวที่ทำให้กระดูกมันยืดหยุ่นนะคะ แล้วก็เสริมสร้างผิวให้ใสดูมีออร่านะคะ ยิ่งตอนเนี้ยพอบอสทานกาแฟไปปุ๊บใช่ป่ะ เมื่อก่อนรอบเดือนไม่มา แต่ทุกวันเนี้ยรอบเดือนมาเป็นปกติ ก็เลยทำให้เราโอ๊ยรอบเดือนมาปกติดีจังเลยอะแล้วร่างกายเรามันก็รู้สึกกระชุ่มกระชวยสบายขึ้นนะ จริง ๆ เมื่อก่อนดีใจที่รอบเดือนไม่มาเพราะอะไรรู้ป่ะมันไม่ต้องมานั่งใส่อะไรอย่างเงี้ยคือแบบบอสก็ถ้าเกิดเป็นผู้ชายได้ก็คงอยากเกิดเป็นผู้ชาย <laughs> แต่ด้วยความที่แบบนะเราเกิดมาเป็นผู้หญิงแล้วเราเลือกเกิดไม่ได้เราก็ต้องทำหน้าที่ผู้หญิงให้ดีที่สุด <laughs> นะคะ ก็เลยกลายเป็นแบบต้องดูแลสุขภาพอะเนอะพอรอบเดือนมา เออเฮ้ยจากคนรอบเดือนไม่มาสิวเลยนะ ขนาดล้างหน้าอะไรเงี้ยสิวก็ยังขึ้นนะ เพราะว่า บางครั้งต้องบอกแบบนี้นะ มันไม่ได้เกิดจากผิวอย่างเดียว มันเกิดจากฮอร์โมนที่อยู่ข้างในด้วย พอเราดูแลผิวหน้า สิวขึ้นไม่ไหวสิวไปขึ้นตรงไหนหลังนะคะ คนเป็นโรคไม่เป็นโรคให้ดูหลังอะไรเงี้ยเขาก็ว่าเงี้ย แต่ถ้าเกิดร่างกาย body ผิวใส หน้าตาใสสุขภาพถือว่าแข็งแรงไปด้วยนะคะ เพราะว่าบางทีมันก็ไม่ได้มาจากภายนอกนะ มันมาจากภายในด้วย ก็ดูแลตั้งแต่ภายในสู่ภายนอกนะคะ แล้วก็กำลังรอสินค้าตัวที่ 8 ตัวที่ 9 ตัวที่ 10สำหรับเจ้าของแบรนด์ที่จะผลิตสินค้ามาให้บอสใช้นะ <laughs> พร้อมซื้อ <laughs> พร้อมลงทุนให้ด้วยนะคะ อันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะกับแบรนด์นี้ที่วันนี้นะคะ สร้างให้ทุกคนเป็นเจ้าของธุรกิจแบบ 100%ค่ะ ไม่มีระบบไหนที่เหมือนที่นี่อีกแล้ว เพราะว่าเราพร้อมจะเสียสละที่จะให้ทุกคนนะคะ ยืนในที่ที่เรียกว่าระดับเดียวกันทั้งหมด ขอเป็นศูนย์กลางของการสร้างผู้คนแบบแท้จริง สอนฟรีทุกอย่างฟรีหมด ไม่มีการจ่ายเงินใดๆทั้งสิ้น เพื่อให้ทุกคนประสบความสำเร็จแบบ 100%และเราเชื่อว่าความรู้ไม่ได้มีอยู่กับตัวเราอย่างเดียว แต่มันอยู่ที่พวกคุณด้วยที่จะมาร่วมแชร์ร่วมแบ่งปันร่วมศึกษาไปด้วยกัน หนังสือหนึ่งเล่ม อ่าน 10 คนก็ 10 ข้อคิดแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นเราเชื่อว่าเราจะเอาความแตกต่างในการคิดตรงเนี้ยมาพัฒนาองค์กรอยู่ตลอดเวลา ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จไปพร้อมกันกับบอสนะคะ แล้วก็อยากได้ CEO เพิ่มอีกจำนวนมากมายเลยนะคะ มาเป็น partner ร่วมกันนะคะ มาเป็น CEO ร่วมกันนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ บ๊ายบาย